ในทวีปอเมริกาใต้ไปยังลุ่มน้ำอเมซอน มาทำความรู้จักกับหนึ่งในปลาที่มีความอันตราย และน่าอัศจรรย์ ปลาไหลไฟฟ้า แล้วพวกมันสามารถสร้างกระแสไฟฟ้าขึ้นมาได้อย่างไรกัน ในร่างกายของปลาไหลไฟฟ้านั้น จะมีอวัยวะในการผลิตไฟฟ้าอยู่สองชนิดที่ทำงานควบคู่กัน โดยนักวิทยาศาสตร์เรียกมันว่า Main Organ และ Hunter's Organ Main Organ นั้นคืออวัยวะหลักที่มีขนาดใหญ่ราว แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของตัวปลา ประกอบไปด้วยเซลล์คล้ายกล้ามเนื้อที่เรียกว่า Erectocytes ซึ่งจะมีการเรียงตัวกันเป็นชั้นๆ ราว สี่ถึงห้าพัน ชั้น ซึ่งในแต่ละชั้นนั้นอาจจะผลิตกระแสไฟฟ้าออกมาได้ในปริมาณที่ไม่มากนัก แต่ด้วยจำนวนชั้นที่มีมากเมื่อรวมกัน จึงทำให้มันนั้นสามารถสร้างกระแสไฟฟ้าแบบอนุกรมได้ และเกิดเป็นกระแสไฟฟ้าที่มีกำลังศักย์สูง จนทำให้เกิดอันตรายได้ในที่สุด ส่วน Hunter's Organ นั้นจะเป็นอวัยวะที่ผลิตไฟฟ้าได้น้อยมาก เมื่อเทียบกับ Main Organ แล้ว แต่ข้อดีของมันคือ สามารถผลิตกระแสไฟฟ้าได้อย่างต่อเนื่องกว่า และยังมีคุณสมบัติในการตรวจจับเหยื่อรอบรัศมีของมันเป็นหลักนั่นเองครับ แล้วพวกมันปล่อยกระแสไฟฟ้าได้อย่างไรกัน กระแสไฟฟ้าของพวกมันนั้นจะถูกสั่งการผ่านนิวเคลียสไปยังเส้นประสาทดังกล่าว จะมีค่าเป็นประจุขั้วลบ ซึ่งมีศักย์ไฟฟ้าน้อยกว่า หนึ่งร้อย ไมโครโวลต์ จากภายนอกเมื่อเทียบกับภายในเซลล์ ต่อมาเมื่อสัญญาณจากนิวเคลียสนั้นถูกส่งมายังเส้นประสาท ส่วนต่อไปที่จะทำงานคือ ส่วนของปลายประสาท ปลายประสาทของพวกมันนั้น จะค่อยๆปล่อยสารสื่อประสาทที่ชื่อว่าอะซิติลโคลีนออกมา สารตัวนี้จะทำหน้าที่ในการสร้างเซลล์ประสาท หรือสร้างเส้นทางที่มีความต้านทานต่ำขึ้นมานั่นเองครับ เพื่อเชื่อมต่อส่วนของเซลล์ภายนอกและภายในเข้าด้วยกัน จนเกิดเป็นประจุขั้วบวกและขั้วลบขึ้นมา และก่อให้เกิดกระแสไฟฟ้าขึ้นมาได้ในที่สุดนั่นเองครับ หากเราจะอธิบายตรงนี้ให้เข้าใจกันง่ายๆก็คือ รูปแบบของการปล่อยกระแสไฟฟ้าของพวกมันนั้น จะคล้ายกับการทำงานของแบตเตอรี่ไฟฉาย คือมีการเรียงตัวของเซลล์จากอวัยวะภายในเป็นชั้นๆ กระแสไฟฟ้าแต่ละชั้นนั้น จะถูกผลิตออกมาเป็นช่วงสั้นๆ และไหลไปตามตัวของมัน กระแสไฟฟ้าบนตัวปลาจะถูกผลิตออกมาเป็นช่วงๆ และมีความถี่อย่างต่อเนื่อง และด้วยจำนวนชั้นของกล้ามเนื้อราว สี่ถึงห้าพัน ชั้นที่ได้กล่าวไว้ในตอนต้นนั้น ทำให้กระแสไฟฟ้าจากตัวปลา มีศักย์ไฟฟ้าเฉลี่ยสูงถึง หกร้อย โวลต์นั่นเองครับ ส่วนการปล่อยกระแสไฟฟ้าของพวกมันนั้น จะมีอยู่สองสถานการณ์ด้วยกันครับ หนึ่ง เพื่อป้องกันตัว หากเราเคยดูคลิปวิดีโอที่เกี่ยวกับการปล่อยกระแสไฟฟ้าแล้ว แน่นอนว่าจะต้องมีคลิปที่เกี่ยวกับการปล่อยกระแสไฟฟ้าเพื่อป้องกันตัว จากผู้บุกรุกหรือนักล่าสายพันธุ์อื่นอยู่บ่อยครั้งนั่นเองครับ สอง เพื่อตรวจจับเหยื่อและสังหารเหยื่อ โดยปกติแล้วพวกมันจะปล่อยกระแสไฟฟ้าอ่อนๆออกมา เพื่อสำรวจเส้นทางและตรวจจับเหยื่อ ซึ่งในช่วงนี้เราเรียกว่า Hunter Mode กระแสไฟฟ้าส่วนนั้น จะช่วยให้พวกมันรับรู้การเคลื่อนไหว หรือการเปลี่ยนแปลงของสิ่งรอบตัวได้ และเมื่อมันตรวจพบเหยื่อที่เคลื่อนไหวอยู่ในรัศมีของพวกมันแล้ว กระแสไฟฟ้าในโหมดที่สองนั้นก็จะเริ่มทำงาน โดยเราเรียกโหมดนี้ว่า Attract Mode ครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องราวเกี่ยวกับปลาไหลไฟฟ้า สำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อน สวัสดีครับ